วันนี้ก็ผมนะครับกับ JAME NORIP ครั้งครับวันนี้ก็มาพบกับเกม Minecraft กับผมอีกครั้งครับก็โอเคเราก็ไปแม่เออมาโผล่มาก็เอาเลยนะผมก็ไปเอาก็ไปเอาของมาใหม่นะก็คือผมไปคราฟของมาละมาเขามากันยังไงวะเนี่ยเดี๋ยวบอกนะว่าพามาเข้าประตูนรกกันมาละโอ้ลาวาเยอะเหมือนกันนะซึ่งขอโทษนะที่ผมไม่ได้ลงคลิปนานพอดีผมติดธุระนะธุระใหญ่แล้วก็เลยไม่ได้ลงสักทีเลยวันนี้ผมก็มาไม่นานนะเพราะว่ามันดึกแล้วมาแคสให้ดูหายเหงาหายเหงาแล้ววันนี้ก็คือเราจะไปหาของกันคือไม่ลงเหมืองแล้วพอเราจบกันแค่นี้เหมืองจบกันไปก่อนนะสักพักนึงเพราะว่าผมไม่ไหวแล้วอ่ะผมลงเหมืองต่อไม่ไหว <laughs> ผมจะร้องไห้เพราะว่าแบบตายหาตายโหงตลอดเลยวันนี้เราก็จะมาเอ่อปลูกผักทำสวนเลี้ยงไก่เลี้ยงแกะนะครับถ้าจริงอยากไปนรกมากเลยแต่แบบรำคาญไอ้นั่นอะอะไรวะแมงมาคิ้วอะเดี๋ยวเอามาเล่นรอบนอกแล้วกันนะถ้าผมเดี๋ยวผมจะเล่นรอบนอกเพราะว่าถ้ามีเออถ้าแบบเจอไอ้นั่นอะอะไรนะไอ้ปราสาทเนเธอร์อะเดี๋ยวผมจะอัดตั้งแต่ตอนได้ไปเจอปราสาทเนเธอร์แล้วกันเพราะว่าเดี๋ยวมันน่าเบื่อเกินไปถ้าเดินทางนี่ต้องไปดูตอนผจญภัยนี่สนุกกว่าเยอะใช่ไหมล่ะใครบ้างจะไม่ชอบผจญภัยใช่ไหมเออเนาะทุกคนทุกคนก็ชอบผจญภัยทั้งนั้นแหละไม่มีใครหรอกที่ไม่ชอบผจญภัยแล้วเราก็ปลูกผักทำสวนเหมือนเดิมเลี้ยงไก่เลี้ยงหมูเลี้ยงแกะนะครับเดี๋ยวยังไม่ค่ำเลยทำไมมีแมงมุมวะเนี่ยเอานี่ก่อนเออพลั่วไม่ใช่จอบจอบไม่ได้พลั่วเอาจอบมาแป๊บหนึ่งแล้วก็พวนพวนแล้วก็กลับไปทำงานต่อจะกินอีกแล้วทุบปับปับเดี๋ยวผมจะปลูกอีกสักอันนึงให้แบบให้มันได้ครบขวดโอเคไปไปให้อาหารหมูหมากาไก่กันดีกว่า What What are you doing ว่าไงจะคนแปลกหน้าเชื่อสงสัยต้องรอให้รีสปอนอ่ะทุกคน โอ้โห คนเห็นตะกี้นี่นั่นฝันร้ายนะ ไก่ผมหายทั้งพวงทั้งยวงแน่ๆเลยอะ ถ้าเป็นในคอมเอาไม่หาง่ายกว่านี้อีก แต่เสียดายได้ในโทรศัพท์ คอมมันคอมมีนะแต่ว่ามันไม่แรงอ่ะมันเลยเล่นไม่ได้ ไปลงไป ออกลูกออกยานเยอะๆ แล้วเราก็จะได้น้องวัวจำนวนมากๆครับส่วนน้องแกะผมก็จะเอาแกะดำเพิ่มนะ ส่วนแกะขาวพอ ประมาณนี้แหละ ส่วนตอนนี้ก็เก็บของก่อน แล้วก็ข้าว เก็บข้าวไป เหล็กก็มีพอสมควรนะแต่ว่าคงไม่เอามาใช้แหละคงต้องเก็บไว้อะ ครับ เชิญเอาที่พี่สบายใจเลยคุณแมงมุม มันเอาแยะ ทำไมต้องมางอกตรงนี้ฉันทำสวนทำฟาร์มรู้ไหมมันยากลำบากอะฮะ นี่ปลูกกันเลย เดี๋ยวก็คงต้องเจอซอมบี้แล้วแหละ ไอ้ซอมบี้น้ำอะไอ้ดาวดาว นั่นแหละ วันนี้เสียงก็ไม่ค่อยดีนะเพราะว่าไม่ค่อยสบายแล้ว อืมแครอทแครอทแครอท ต้องทำฟาร์มให้มันใหญ่ๆเข้าไว้ จะได้ไม่ต้องขาดอาหารนะ เดี๋ยวหาแผนที่ละ คงต้องแบบออกไปผจญภัยแหละจังหวะนี้ ของก็มีน้อยๆเลยผมอะ ไม่ค่อยมีเวลาว่างไงทุกคนไม่ค่อยมีเวลาว่างแคสเกมเลยแบบพอช่วงไอ้นี่ มันจนมันจน ไม่มีเวลาว่างสักที กว่าจะมีเวลาว่างครับผ่านมาตั้งหลายวันละ หาแผนที่แต่แผนที่อยู่มุมบน ผมว่าผมจะเดินไปหาฆ่าสัตว์นะแถวนี้ เดี๋ยวก็ เก็บของมาเลยเพราะว่ามันคงไม่จำเป็นต้องใช้หรอก เอาไปแค่มีดก็พอ มีดาบนะ เอาไปแค่มีดดาบก็พอสองเล่มนะครับเพราะว่า เออจะได้ใช้งานได้แบบยาวๆอยู่นานๆอยู่กับเราไปนานๆ <laughs> เดี๋ยวนะ ไม่ข้ามไหนนอนนั่นนะครับแบบ เดี๋ยวก็เดินกลับมาบ้าน ว่ามีแผนที่ไงสบายสบายแผนที่ละ แผนยังเอาเนื้อไปด้วย ซึ่งเราก็วันนี้เราก็ออกไปล่าสัตว์กันก่อน เลี้ยงมาละแต่ไม่อยากฆ่าตรงที่เลี้ยงนะอยากแบบไปล่า ออกไปล่าสัตว์มากกว่าไปล่าไกลๆ มัน มันไม่ต้องเสียทรัพยากรในบ้านไง ซึ่งเราก็ไปเรื่อยๆนะ เราจะได้แบบสบายสบาย ชิวๆต้นชิวๆ แต่ผมก็เดินหาไปเรื่อยเพราะว่าของกินมันต้องมีต้องใช้ มันต้องอยู่ต้องกินไม่ใช่ไม่ใช่ว่าต้องมีต้องใช้มันต้องอยู่ต้องกินนะครับทุกคน เออก็ใช้คำผิดเพราะว่าตอนนี้ก็ดึกแล้วสมองมันเบลอเบลอ แต่ไม่ใช่สมองเบลอเมื่อเธอว่าเลิกกันนะแค่สมองเบลอเฉยๆ <laughs> แกะเทานะครับ แท้จริงผมก็ไม่ค่อยอยากฆ่าแกะเท่าไหร่หรอก เพราะว่า มันเดี๋ยวมันเต็มของมันเต็มเร็วเพราะมันเต็มไอ้นั่นช่องกระเป๋าอะเต็มเพราะขน แต่หวังว่าคงเดินไปเดินมาคงเจอแกะขนสีชมพูนะแต่ว่าเจอแกะขนน้ำตาล บางทีโทรศัพท์มันก็บางทีโทรศัพท์มันก็ทรยศผมนะแต่ผมก็ ก็ชินแล้วแหละ เพราะว่าถ้าใครดูอะบางทีแบบโอ้กดไม่ติดแล้วแบบบรรลัยชีวิตมากเลย น้องวัวน้องวัวค่ะน้องวัวทิ้งดีกว่า เพราะชุดเกราะที่ผมใช้ตอนเนี้ยไม่อยากใช้ชุดเหล็กเลยไงใช้ชุดหนังเลย หนังทั้งเซ็ตเลย บาง บางเฉียบ แล้วก็เดินไปหาไป ไม่ต้องมาดูแผนที่เลยครับเดินหาไป เดี๋ยวแบบตอนขากลับค่อยหาเอ้ยค่อยหาแผน ค่อยดูแผนที่เออค่อยหาหาแผนที่ โอ้พระเจ้า เราก็ จบชีวิตน้องไปเรื่อยๆครับ หาข้าวหาน้ำกินถึงแม้ค้าไม่ต้องกินน้ำก็อยู่ได้ก็เถอะ เราก็มองหาสิ่งมีชีวิตแถวนี้เรื่อยไป หาให้เจอ เดี๋ยวผมเอาเนื้อมาแบบกองกองข้างหน้าเนื้อ นี่เนื้อ มันไม่มีเนื้อเน่าหรอก ไม่เข้าไปแล้วกันนะข้างในอ่ะ เข้าไปแล้วรู้สึกจะไม่รอดกลับมาปะ เราก็สังหารไป ฟาร์มเนื้อไปเยอะนะ ผมก็อาจจะพูดไม่มากนะทุกคนเพราะว่า ผมต้องขอโทษด้วยที่ผมพูดไม่มากเพราะว่าแบบ คอผมมันไม่ค่อยดีอ่ะ มันแบบเจ็บคอ แต่ว่าผมก็อยากมีคลิปลงให้ทุกคนดูนะ โอ้จะมืดแล้วเว้ยกลับบ้านไหมวะ แต่เพิ่งออกมาเองอะ กลับบ้านเถอะ ผมไม่อยากสู้กับมอนนะ เบื่อเบื่อ monster มากเลย แป๊บเดียวก็ถึงบ้านละ เพราะว่าอะไรล่ะเพราะว่าตรงไปก็ถึงไง วิ่งเลยทุกคน จับอ้าว กลับไปถึงบ้านก่อนค่ำ ถ้าเป็นในชีวิตจริงแล้วคงนอนแถวนั้นแหละหาที่นอน ลืมไปตัวเองไม่ได้ปรับ auto ไว้ไอ้นึกแบบ ไอ้โดด auto อะ น่าจะปรับแต่บางทีมันก็ไม่ทำงาน เพราะผมไม่ได้กดปุ่มกระโดดไงบางทีอะ ทางนี้อะ ผมต้องการเออหนังเยอะๆนะเพราะว่า ไม่ใช่ว่าผมเอาไปทำหนังสือหรอกหรือสมุดหรอก ผมเอาไปผมผมอยากได้หนังมาทำชุดเกราะ มากกว่าเพราะว่าผมไม่อยากเอาเหล็กไม่อยากเอาเหล็กไปเปลืองไง ลงเหมืองแต่ละทีโอ้โหนรกชัดๆเลยอะ ผมชอบเหมืองแพทก่อนมากกว่านะมันมันลงง่ายดี ตูมาถูกไหมเนี่ย ผมมาถูกไหมฮึ ขนาดดูแผนที่ยังหลงเลย อ่าถึงละ กลับบ้านดีกว่า รีบนอนก่อนที่จะนอนไม่ได้ เดี๋ยว monster มาไงเดี๋ยวมันก็พูดว่าคุณมี monster อยู่ใกล้ๆคุณนอนไม่ได้นะ ไม่ฉันจะนอนนะมีปัญหาป่ะ ไปเลยนะทุกคนผมกำลังแบบ ตื่นเช้าที่สดใส โอ้ที่รักวันนี้ผมก็ตื่นมาอยู่ที่บ้านหลังเดิมของเราถึงตอนนี้ผมจะยังไม่มีที่รักก็เถอะ ตายซะ จะงุ่ม มาหาเรื่องซอมบี้ skeleton อือเรียบร้อย ถ้าผมปรับ easy จะมีใครว่าผมไหมเนี่ย <laughs> พูดเล่นนะผมไม่ปรับหรอกผมเล่น normal บางทีอะเล่น normal เหมือนเล่น hard เลยทุกคน Minecraft อะ ไม่รู้เป็นไรในในคอมแบบเห็นคนอื่นเขาเล่นแบบ monster เกิดอย่างน้อยในเหมืองอะ แต่พอเป็นแบบในมือถือโอ้โหแป๊บเดียวแบบเต็มเหมืองบางทีอะ ลงไปพอห้านาที ไม่พอไม่พอสิบยี่สิบวิอะเต็มเมี้ยเลย เต็มจนไม่อยากลงเหมืองอะ ผมก็เลยไม่ค่อยอยากลงเหมืองเลยครับอยากลงนอกรอบมากกว่าถ้าเป็นเหมืองในในมือถืออะว่าลงแล้วคนดูคนดูดูอะมันน่าเบื่อล่าสัตว์ก็เบื่อเหมือนกันนะแต่ผมผมคิดว่ามันเป็นเสน่ห์ของ Minecraft อะถึงแบบเราจะสามารถทำฟาร์มปศุสัตว์ได้แต่ว่าเกมเขาก็ไม่ได้สั่งให้เราทำฟาร์มปศุสัตว์อย่างเดียวเขาก็ให้เราทำอะไรหลายๆอย่างนะอย่างเช่นแบบก็ทำทุกอย่างอะยกเว้นมีลูก <laughs> มีลูกไม่ได้กินน้ำไม่ได้แต่กินข้าวได้นะไม่มีความหิวมีความหิวแต่ว่าเราไม่ต้องรักษาแผลตามจุดมันก็ดีอยู่มันเป็นระบบเกมที่ดีแล้วก็ไม่ดีมันจะขัดใจพวกที่สมจริงไงพรุ่งนี้อาจจะมีเออพรุ่งนี้ไม่มีหรอกพรุ่งนี้เดี๋ยวผมก็ลงคลิปนะแต่ว่าลงสั้นๆไม่ลงนานเดี๋ยวเราวิ่งมาฝั่งนี้บ้างเนอะสักเผื่อจะเจอนั่นบ้างสัตว์อย่างอื่นแถวนี้มาก็ไม่ค่อยเจอเนาะขนาดเปิดแมปมาแล้วนะอยู่ไหนเนาะหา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 สัตว์ล่าเราจะล่าสัตว์กันแต่ไม่มีสัตว์เอ้าผมมาสำรวจยังไงวะผมพลาดฟักทองน่ะโอ้โหแล้วเยอะด้วยนะอุ้ยตายแล้วผมเป็นนักสำรวจที่แย่มากเลยทุกคนแย่มากๆเลยแบบสำรวจแต่หาฟักทองตรงนี้ไม่เจอแล้วคือเอามีดฟันฟักทองนะถ้าเป็นในชีวิตจริงนี่คือแบบคงจะเละไปนานแหละเก็บก่อนเก็บก่อนเออของฟรีมีในโลกว้าผมมีพลังจิตกาแกล้งเออกาแกล้งแข็งแกร่งเออกล้าแกร่งผมสามารถเติร์ต่อยฟักทองในระยะไม่เกินห้าบล็อกได้นี่ไหมทุกคนชกกับระยะไกลเลยโอ้ยไปนึงนะโอเคเดี๋ยวเราก็ล่าสัตว์อีกสักแป๊บนึงแล้วกันไหนว่าไหนว่าอยู่ไหนกันจ้าหายไปเลยอ่ะมันหายไปเลยไม่เคยย้อนคืนมาหายไปนานกับการเวลาจะอ่าเจอแล้วต้องร้องเพลงต้องร้องเพลง โอ้เยอะเยอะเยอะโอ้โอ้โหโทรศัพท์ทรยศโอ้เดินบ่ได้ผมอาจจะได้แบบตะกุกตะกักเลยนะแบบอาจจะพูดผิดพูดถูกบ้างเพราะว่ามันดึกแล้วเราผมมันเราผมก็เหนื่อยมากผมเหนื่อยอ่ะอาทิตย์นี้ผมเหนื่อยมากเลยหายไปตั้งสี่วันอ่ะทุกคนว่ามีน้องหมาด้วยแต่ฉันไม่มีกระดูกให้แกน่ะเสียใจด้วยนะเจ้าหมาน้อยอ่ะฉันอยากเลี้ยงแกแทนที่เราจะเอาเนื้อให้มันแล้วมันเชื่องนะแต่เอาจริงหมาก็ไม่ได้เชื่องเพราะว่ามันกินเนื้อกับเราหรอกบางทีอ่ะโอ้หมาเยอะนะเนี่ยเรียบร้อยครับแถวนี้ไม่น่ามีน้องแกะหรอกเพราะว่าถ้ามีหมาก็ก็หมายความว่าแกะก็จะโดนกินหมดขอโทษนะจ๊ะแต่ฉันต้องขอเนื้อหนังของแกไปแถวนี้มีทรายด้วยเหรอแต่ในแผนในแผนที่มันได้บอกผมว่ามันมีทรายอาตามตรงนะสร้างบ้านแถวนี้ก็ยังได้นะเราก็เดินหาเออสิ่งมีชีวิตไปเรื่อยๆนะครับเพื่อล่ามาเป็นอาหารถ้าเป็นในชีวิตจริงนี่แค่ตัวเดียวนี่ก็พอแล้วเพราะว่าเราอยู่คนเดียวไงถ้าถ้าถ้าอยู่คนเดียวผมคงต้องเอาไปทำเป็นเนื้อตากแห้งอะแล้วก็ลมควันเพื่อถนอมอาหารไงทำให้อาหารมันอยู่ได้นานผมหมักอาหารได้ไปนะผมทำเป็นแต่น่าจะทำเป็นแต่ลมควันกับตากแห้งก็ถ้าถามในชีวิตจริงคงทำเป็นแค่นั้นแหละโอ้โหเจ้าแกะน้อยว่าเราก็ล่าแกะมาหลายตัวนะขนแกะนี่แบบผมคิดว่าแบบที่ผมล่ามาเนี่ยเยอะๆน่ะผมคิดว่าผมคงแบบทำหมู่บ้าน เอ บี ซี แล้วมั้งเนี่ยเอ้าโทรศัพท์เอ้าฮัลโหลทุกคนมันเอาผมอีกแล้วเอาเอาโอ้พระเจ้าพระเจ้าก็ไม่ช่วยผมแล้วจังหวะเนี้ยโชคดีนะมันไม่หยุดแบบโชคดีนะมันไม่ทรยศผมตอนนี้ผมแบบเออตอนนี้แบบ monster มาไม่งั้นโอ้โหหนังเศร้าเลยความหวังนางน้ำตาลินเลยแหละทุกคนเอ้ยไม่ต้องพูดถึงเลยแต่ข้าวปลากินนะไม่ใช่ไม่กินอ่าติดไม้อะเฮ้ยตรงนั้นมีแกะใช่ไหมสองตัวลาก่อนจะหนุ่มสุขิตไปซะจงสุขิตบางทีเสียงผมก็อาจจะไม่ค่อยเท่ากันนะต้องขอโทษด้วยแต่ผมไม่เจอแกะชมพูเลยอะแกะชมพูเฮ้ยน้องวัวเอ้าตาฝาดโอเคกลับบ้าน ทางนู้น ตรงไป ตรงไปนะครับแต่ไม่ใช่สู่ความวงวานอันไกลโพ้นนะแวะ เจอก็แวะครับ ไม่เจอก็ไม่แวะ มีไหมนะไม่มีหรอกไปละ เราก็เดินทางต่อไป ไปตามทางของเรา มีใครจะฟังผมร้องเพลงไหม <laughs> อืม <coughs> ไม่นึงนะ ถึงไม่อยากฟังทุกคนก็ต้องฟัง ไม่นึงนึกก่อนร้องเพลงอะไรดีวะ ไม่รู้จะร้องเพลงอะไรวะถ้าแบบถ้าผมไม่ได้ฟังดนตรีผมไม่ร้องไม่ออกเลย ร้องแล้วมันจะเสียงแปลกๆเสียงมันไม่เพราะ เอาจริงร้องตอนนี้ก็ไม่เพราะ เพราะว่าคอมันไม่ค่อยดีหมายถึงว่าน้ำเสียงที่เสียงที่มันออกมาจากคอมันมันไม่ค่อยดีไง เอาเพลงอะไรเนาะเพลงเก่าๆ เอาจริงก็ไม่เก่ามากหรอก ถ้าเธอไม่อยากอยู่กับฉันจริงๆยินยอมให้สิ่งให้เธอทิ้งไป ถ้าเธอทำมา <laughs> ลืมว่ะลืมเฉย ถ้าเธอไม่อยากอยู่กับฉัน จริงๆยินยอมทุกสิ่งให้เธอทิ้งไป ถ้าเธอทำมาเธอทิ้งตอนได้ไหม อยากเล่านิทานให้ฟัง มีชาวนาคนหนึ่งไป ผมก็ลืมลืม ไม่ได้ร้องนานแล้วไงเพลงอ่ะ ชาวนางูเห่า ชาวนาคนหนึ่งไป น่าจะไปเจองูเห่าชาวนาคนหนึ่ง เขากำลังใกล้ตาย สงสารจึงเก็บเอามาเลี้ยงโดยไม่รู้ จะเป็น อย่างไร ให้ฟัง ขอโทษนะ คอยดูแลด้วยความจริงใจห่วงใยและคอยให้ความรักเป็นกังวลว่ามันจะตายจึงคอยเอาใจทุกอย่างแต่สุดท้ายชาวนาผู้ชายใจดีด้วยความที่เขาไว้ใจกับต้องตาย ด้วยพิษงู แล้วมันก็จะร้อง ซ้ำอีกทีหนึ่งมันจะร้องว่า นิทานมันบอกให้ยอมรับ ความจริง ว่ามีบางสิ่งไม่ควรไว้ใจ เท่านั้น ขอโทษ ต่อให้จะไว้ใจสักแค่ไหนไม่เชื่อ ไม่รัก ไม่จริง คอยดูแลด้วยความจริงใจห่วงใยและคอยให้ความรักเป็นกังวลว่ามันจะตายจึงคอยเอาใจทุกอย่างแต่สุดท้ายด้วยความเชื่อใจ ด้วยความว่า <coughs> ด้วยความว่า ชาวนาไว้ใจครับต้องตาย ด้วยพิษงู แล้วมันก็จบแค่นี้แหละ ขอโทษนะผมร้องเพลงไม่ค่อยเพราะ ไม่ได้วอร์มด้วย อยู่ๆก็อยากร้อง ไม่ว่าใช่ไหม เอาอีกสักเพลงไหมนะ ไหวนะไหวนะ นึกแป๊บเอาเพลงอะไรดี ตึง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  ใครๆดูก็เลี้ยวมองเธอพอหน้าตา และรูปกาย เป็นเพลงดอกไม้พลาสติกนะซึ่ง ผมก็ลืมตอนเริ่มแล้ว แต่ผมจำตอนช่วงกลางได้อยู่มั้ง ต้องเลี้ยวประมาณนี้ใช่ไหมไอเราก็เพลินเลยอะ วิโลกวัวฉันจะปล่อยแกไปกับเจ้าแกะน้อยเลยกัน ดอกไม้ พลาสติก ถึงสวยก็ทำด้วยพลาสติก อืมพลาสติก จึงเป็นแค่สิ่งปลอมปลอม ของแท้ ดูแม้ไม่สวยก็ดูดีนะ ของแท้มีชีวิตชีวาดีนะ ของแท้แม้ไม่สวยก็ดูดีแต่ดอกไม้ พลาสติก ถึงสวยก็ทำด้วยพลาสติก อืมอืมพลาสติก จึงเป็นเพียงสิ่งปลอมปลอม แล้วก็ร้องไงต่อว่า เฮ้อลืม คือแบบ ถ้าแบบมันมีดนตรีนำอ่ะผมก็ร้องได้นะ ถ้าใครไม่สังเกต โอ้ช่างมันเถอะ ผมขอโทษด้วยที่ร้องเพลงให้ฟัง ไม่ได้ซ้อมก่อนมาร้องนะไง ชิบหายละ เออ สุดชีวิตครับทุกคน โอ้โห พี่จะเกิดอัดผมอย่างนี้ไม่ได้ โอ้พี่ก็เกินไป โอ้พี่เกินไปแล้วพี่ จะโดนระเบิดตายไหมนะ โอเค เยี่ยมถึงบ้านแล้วถึงบ้านแล้วถึงบ้านแล้วเร็วเร็วเร็วฟ้าฟ้าฟ้า มาแล้วลูกผู้ชายพันดีฮีโร่ฮีโร่ปรับนอน ดูดูไปวันนั้นโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้ร้องเพลงให้ฟัง <laughs> รอเลยนะโอเคครับแล้วก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ครับถ้าชอบกดไลค์ถ้าชอบกดแชร์นะครับถ้าไม่ว่าแล้วกด subscribe ผมด้วยไม่งั้นผมไปก่อนนะครับ